คัมภีร์วิถีเซียน ตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซินหลูอิน หานลี่เห็นเงาหลังของฉีอวิ๋นเซียวหายเข้าไปในป่าก็เผยรอยยิ้ม ดูจากท่าทางลืมตัวเสียกิริยาของเขาเช่นนี้ ถึงแม้ว่าหานลี่จะได้สัมผัสเรื่องของชายหญิงมาไม่มากนัก แต่ก็มองปราดเดียวก็รู้ออกแล้วว่าความรู้สึกที่ฉีอวิ๋นเซียวมีต่อหญิงสาวที่เชี่ยวชาญในด้านเขตอาคมนั้นจะต้องไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเพื่อนธรรมดาอย่างแน่นอน กว่าครึ่งน่าจะเกี่ยวข้องถึงความสัมพันธ์ระหว่างหญิงชาย มิเช่นนั้นคงไม่มีท่าทางตึงเครียดเช่นนี้ หลังจากที่หานลี่รออยู่นอกป่าด้วยความไม่ทุกข์ร้อน ฉีอวิ๋นเซียวและสาวใช้ที่หน้าตาน่ารักคนนั้นก็พาหญิงสาวซึ่งสวมอาภรณ์สีฟ้าเดินออกมาจากป่าด้วยท่าทางตื่นเต้นดีใจ พลางเดินมาทางหานลี่ หานลี่มองไปทางหญิงสาวที่สวมอาภรณ์สีฟ้าชุดนั้นอย่างละเอียดโดยไม่เกรงใจเลยสักนิด รูปร่างไม่สูงไม่เตี้ย จมูกเล็กๆ ดวงตาสดใสราวกับน้ำ หลังจากที่มองสบตากับหานลี่แล้วก็เผยรอยยิ้มจางๆออกมา ดูท่าแล้วฉีอวิ๋นเซียวคงจะบอกฐานะของเขากับผู้หญิงคนนี้แล้ว พูดตามความจริงหญิงสาวคนนี้ก็ไม่ได้มีใบหน้าที่โดดเด่นอะไร แม้กระทั่งเมื่อเทียบกับหญิงรับใช้ที่น่ารักคนนั้นยังด้อยกว่าเล็กน้อย แต่สีหน้าสงบนิ่งที่ดูสง่างามของนาง บุคลิกลักษณะที่แสดงออกมา เข้ากับลูกตาดำที่ดูเหมือนเป็นคนช่างพูดอย่างนั้น ก็เพียงพอให้ทดแทนเสริมกับรูปโฉมที่ไม่เพียงพอของนางได้ ไม่ว่าใครเห็นหญิงสาวคนนี้ ไม่เพียงจะไม่รู้สึกว่าหญิงสาวคนนี้หน้าตาธรรมดา แต่กลับเกิดความรู้สึกที่น่าทึ่ง ต่างก็ไม่มีทางนำหญิงรับใช้ข้างกายมาพูดโยงเข้ากันอย่างแน่นอน แต่หลังจากที่หานลี่เห็นสาวคนนั้นมีบุคลิกที่ไม่อาจเทียบได้นั้น กลับรู้สึกปวดหัวขึ้นมา เขาไม่ต้องเดาก็รู้ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ฉลาดเฉียบแหลม ชาญฉลาดกว่าผู้หญิงปกติทั่วไป หากคบค้าสมาคมกับนางแล้วก็เกรงว่าจะต้องเสียแรงเปล่าอย่างยิ่ง ไม่มีทางเจรจาหารือได้ เหมือนกับฉีอวิ๋นเซียวที่ให้ตัวเองครอบคลุมทุกอย่างเอาไว้ในมือได้แน่ๆ ขอบคุณท่านอาวุโสที่มาช่วยชีวิตข้า น้อยสตรีซินหลูอินซาบซึ้งใจยิ่งนัก หญิงสาวที่สวมอาภรณ์สีฟ้าเดินอย่างเชื่องช้ามาอยู่ตรงหน้าของหานลี่ หลังจากที่ทำความเคารพอย่างอ่อนน้อม พลันเอ่ยอย่างใจกว้าง น้ำเสียงไพเราะเสนาะหูแบบสุดๆ แม่นางซิน ไม่ต้องมากพิธีหรอก ข้าน้อยแค่พยายามเล็กน้อย แต่รีบกลับกันจะน่าจะดีกว่า เกรงว่าคนพวกนี้จะมีภูมิหลัง ถ้าหากมีผู้อาวุโสของพวกเขาอยู่บริเวณนี้ก็จะยุ่งยาก หานลี่รีบโบกมือ พลางเอ่ยอย่างมีมารยาท และกระตุ้นให้ทุกคนรีบขึ้นไป ฉีอวิ๋นเซียวฟังหานลี่พูดเช่นนี้อยู่ข้างๆ ก็กังวลเล็กน้อย พลางพยักหน้าอย่างเห็นด้วยไม่หยุด ใช่แล้วอินเอ๋อ พวกเรารีบไปจากที่นี่กันเถอะ ที่นี่อันตรายเกินไป ตั้งแต่ที่ฉีอวิ๋นเซียวได้พบกับซินหลู่อินนั้น ดวงตาคู่นั้น ตั้งแต่ต้นจนจบไม่เคยห่างจากร่างขาวสะอาดราวกับหยก ตอนนี้เรียกได้ว่าใกล้ชิดอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ทำให้หานลี่ได้ยินแล้วต่างรู้สึกเจ็บปวดเล็กน้อย ซินหลู่อินหน้าแดงก่ำเล็กน้อย เป็นกลุ่มแดงระเลื่อนสองกลุ่ม นางเขินอายเล็กน้อยกับการแสดงออกอย่างโจ่งแจ้งของฉีอวิ๋นเซียวที่อยู่ด้านหน้า จากนั้นลังเลเล็กน้อย ปากเล็กๆสีแดงระเลื่อนพลันเอ่ยขึ้น เอาล่ะ เช่นนั้นตอนนี้พวกเราก็ไปกันเถิด เพียงแต่ศพพวกนี้ซินหลู่อินมองปราดเดียวไปที่ศพพวกนั้นแวบหนึ่ง เหมือนกับคิดจะพูดอะไร เรื่องนี้จัดการได้ง่ายดายมาก เผามันเสียก็หมดเรื่อง หานลี่เอ่ยอย่างไม่สนใจ หลังจากนั้นมือขวาก็กางนิ้วมือทั้งห้าออก ลูกบอลไฟเจ็ดแปดลูกขนาดเท่าปากชามก็ถูกพ่นออกมา ชั่วขณะนั้นก็ทำให้ซากศพพวกนั้นกลายเป็นเถ้าถ่าน เหลือเพียงย่ามเก็บของและใบว่างอยู่บนพื้น ครั้งนี้หานลี่ใช้วิธีที่คุ้นเคย จึงทำให้หญิงสาวหน้าตาเปลี่ยนสีเล็กน้อย ในใจรู้สึกเย็นวาบ แต่อย่างไรก็ตามนางไม่ใช่หญิงสาวอ่อนแอธรรมดา ต่อจากนั้นก็เผยท่าทางสงบนิ่ง ดังทองไม่รู้ร้อนออกมา พลางหันไปคุยกับฉีอวิ๋นเซียวสองสามประโยค สิ่งของที่อยู่ในย่ามเก็บของพวกนี้ไม่มีประโยชน์อะไรกับข้า แม่นาง หากเจ้าไม่รังเกียจละก็เก็บมันไว้เถิด เพื่อหลีกเลี่ยงการทิ้งร่องรอยเอาไว้ ครานี้หานลี่หันมาพูดกับหญิงรับใช้ หน้าตาน่ารักซึ่งอยู่ด้านข้างซินหลู่อินด้วยท่าทางอ่อนโยน ท่านอาวุโสให้ข้าจริงๆหรือ หญิงรับใช้ได้ยินคำพูดของหานลี่ สีหน้าก็ตื่นตะลึงและดีใจเป็นอย่างมาก อดไม่ได้ที่จะถามอย่างเหลือเชื่อออกมา เมื่อนางเห็นหานลี่ยิ้มยิ้มแล้วหลังจากนั้นก็พยักหน้าอย่าง หนักแน่น รีบเอ่ยขอบคุณทันที หลังจากนั้นก็วิ่งไปด้วยความคึกคักดีใจ เก็บย่ามเก็บของพวกนั้นขึ้นมา สำหรับนางแล้ว นี่เป็นเรื่องดีอย่างขนมเปี๊ยะที่ตกมาจากสวรรค์ อย่างแน่นอน ในถุงย่ามนี้ต่างก็เป็นของดีอย่างยิ่ง ซินหลู่อินมองฉากนี้อย่างตกตะลึงเล็กน้อย แต่ต่อจากนั้นก็ทำสีหน้าปกติพลางพูดกับหานลี่อย่างมีมารยาท แล้วก็ขึ้นไปบนเรือลำเล็กที่อยู่ที่ลอยอยู่กลางอากาศพร้อมกับฉีอวิ๋นเซียว ตอนที่สาวรับใช้ที่น่ารักกอบกุมเอาถุงย่ามกองใหญ่ขึ้นมาบนยุทธภัณฑ์นั้น หานลี่ก็แวบหายไป สุดท้ายก็ขึ้นเรือเล็กมาเป็นคนสุดท้าย ต่อจากนั้น พลังวิญญาณก็ไหลออกจากเท้าแล้วก็เหาะขึ้นไป ระหว่างทางตอนที่กลับนั้นหญิงสาวที่สวมอาภรณ์สีฟ้าก็เสนอ ให้หานลี่และฉีอวิ๋นเซียวไปที่บ้านของนาง เพื่อให้นางสามารถแสดงการขอบคุณการช่วยชีวิตอย่างเป็นทางการ ฉีอวิ๋นเซียวได้รับโอกาสใกล้ชิด คนในดวงใจมานานไหนเลยจะเอ่ยคำว่าไม่ จึงเอ่ยปากตอบรับอย่างทนรอไม่ได้ในทันที และหานลี่ก็รู้สึกเช่นเดียวกัน นี่เป็นโอกาสดีที่จะเอ่ยเรื่องการซ่อมแซมเขตอาคมส่งตัวกับอีกฝ่าย จึงไตร่ตรองอยู่ชั่วครู่แล้วไม่ได้ปฏิเสธอะไร ดังนั้นเรือลำเล็กจึงหันหัวเรือกลับภายใต้การควบคุมของหานลี่ และเปลี่ยนทิศทางไปยังทิศตะวันตกเฉียงเหนือ หลังจากไปไม่กี่ชั่วยามหานลี่ก็มาถึง ตามการชี้แนะของซินหลูอิน ลงบนภูเขาเล็กๆที่ไม่สะดุดตา ภูเขาลูกนี้นอกจากทั้งสี่ด้านต่างเต็มไปด้วยม่านหมอกบางๆแล้ว หานลี่ก็ดูไม่ออกว่ามีจุดไหนที่พิเศษ เหมือนกับภูเขาเล็กๆจำนวนมากซึ่งไร้ชื่ออย่างไรอย่างนั้น แต่หานลี่ก็รู้ดีที่อยู่ของปรมาจารย์ด้านเขตอาคมหนึ่งแล้ว บริเวณรอบๆจะต้องไม่มีทางไม่มีมาตรการป้องกันอะไรเลยสักนิดอย่างแน่นอน แปดเก้าส่วนคงจะต้องมีเขตอาคมที่ไม่ใช่เล็กๆ แค่ตัวเองมีความรู้สึกทางเขตอาคมไม่มาก ด้วยเหตุนี้จึงมองไม่ออกว่ามีเรื่องลี้ลับบริเวณนี้ แต่ในใจก็ไม่กล้าดูถูกเลยสักนิด ภายใต้การนำทางของหญิงสาวสวมอาภรณ์สีฟ้า หานลี่และกลุ่มคนก็หยุดลงที่หน้าบ้านไม้ไผ่กลางภูเขา ที่นี่คือที่อยู่ของซินหลูอิน ซินหลูอินพาหานลี่และฉีอวินเซียวสองคนเข้าไปในห้องที่ค่อนข้างใหญ่ของบ้านไม้ไผ่เพื่อพักผ่อน และนางกับสาวใช้ก็ได้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าชำระร่างกายอีกห้อง ถึงอย่างไรเสียหลังจากผ่านการไล่ล่ามาเสื้อผ้าบนตัวของหญิงสาวก็มีแต่เศษฝุ่นเปรอะเปื้อนอยู่เล็กน้อย สำหรับหญิงสาวที่รักความสะอาดโดยกำเนิดแล้ว ก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะรับไหวจริงๆ หานลี่นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ไผ่มองไปทางฉีอวินเซียวที่นั่งอยู่บนเตียงอย่างอยู่ไม่สุขด้วยความสนใจ อีกฝ่ายบางครั้งก็เดินไปที่ประตูมองออกไปข้างนอกสองสามครั้งราวกับว่าเวลาสั้นๆเท่านี้ก็ทำให้เขาอดทนรอไม่ไหวราวกับไม่ได้เจอกันมาสามปี ท่าทางงมงายในความรัก หานลี่มองดูแล้วก็รู้สึกสนใจ มุมปากก็อดไม่ได้ที่จะยกขึ้นเล็กน้อย เผยให้เห็นท่าทางเหมือนจะยิ้มแต่ก็ไม่ยิ้มออกมา แต่ถูกฉีอวินเซียวที่หันกายมาอย่างไม่ตั้งใจเห็นเข้าพอดิบพอดี ชั่วขณะนั้นใบหน้าของฉีอวินเซียวก็แดงก่ำ แก้ตัวอย่างลนลานสองสามประโยคแล้วจึงนั่งลงที่เดิมอย่างเขินอาย สตรีที่สวยสดงดงามบุรุษต่างก็พากันใฝ่ฝัน นี่เป็นเรื่องที่จริงใจและชอบธรรมจริงๆ สหายฉีมีอะไรน่าสนใจหรือ หานลี่จิบชาคุณภาพดีที่อยู่บนโต๊ะคำน้อยๆ หลังจากที่ยิ้มบางๆแล้วก็เอ่ยด้วยสีหน้าเป็นธรรมชาติ ท่านอาวุโส ไม่ใช่ข้าไม่ได้ ฉีอวินเซียวยิ่งตื่นตระหนกจนทำอะไรไม่ถูกเข้าไปใหญ่ ในตอนนั้น หญิงสาวที่หน้าตาน่ารักก็เดินเข้ามาถือว่ากู้หน้าให้ฉีอวินเซียวได้ ไม่นานซิลูอินที่เปลี่ยนอาภรณ์เป็นสีขาวก็เดินเข้ามาด้วย ท่าทางสง่างามมีเสน่ห์ราวกับบัวหิมะที่เพิ่งเบิกบานดอกหนึ่ง ทำให้ผู้ที่พบเห็นรู้สึกเจิดจ้าแย้งตาแบบสุดๆ ครั้งนี้เป็นความเมตตาที่ท่านอาวุโสและพี่ฉีมาช่วยชีวิต หลู่อินจะจารึกเอาไว้ในหัวใจขอให้ข้าได้ดื่มชาแทนสุราด้วยความนับถือทั้งสอง เพื่อแสดงน้ำใจเล็กๆน้อยๆ หลังจากที่ซินหลู่อินเข้ามาในห้องก็รับถ้วยน้ำชามาจากมือของสาวใช้ที่อยู่ด้านข้างมาแบ่งให้ หลังจากนั้นก็ทำความเคารพหานลี่ทั้งสอง คน หลังจากที่หานลี่รับถ้วยชาใบนั้นมา ในใจก็รู้สึกขมขื่นเล็กน้อย พลางถอนหายใจอย่างเงียบๆและครุ่นคิด ผู้หญิงคนนี้ร้ายกาจจริงๆ พูดออกมาโดยไม่เผยช่องให้น้ำไหลออกมาเลย ถึงแม้ว่าจะไม่รับปากอะไร แต่ทำให้คนเลือกไม่ได้เลยสักนิด แต่ฉีอวิ๋นเซียวเห็นคนในดวงใจทำความเคารพตนเองด้วยการดื่มชาก็ดีใจจนหาทิศเหนือทิศใต้ไม่ถูกตั้งนานแล้ว ดื่มชาเข้าไปถ้วยหนึ่งรสชาติอะไรก็ไม่รู้สึก ทำได้เพียงยิ้มอย่างโง่เขลาเท่านั้น ซินหลู่อินเห็นสีหน้าของฉีอวิ๋นเซียวเช่นนี้ก็รู้สึกปวดหัวเป็นอย่างมาก จึงทำได้เพียงหันหน้ามาพูดกับหานลี่ คิดจะสืบถามฐานะของหานลี่อย่างอ้อมๆดูว่าเป็นผู้บำเพ็ญเพียรจากสำนักไหน หรือว่าตระกูลใหญ่ตระกูลไหน ถึงอย่างไรเสีย ผู้บำเพ็ญเพียรระดับสร้างปราณก็จะต้องเป็นคนที่มีภูมิหลังอย่างแน่นอน แน่นอนว่าหานลี่ไม่มีทางเปิดเผยรายละเอียดของตัวเองอย่างง่ายๆ จึงจงใจและอ้อมไปอ้อมมา หลังจากที่พูดคุยกันแล้ว หญิงสาวคนนี้ก็ไม่ได้รับอะไรเลยสักนิด หลังจากที่ให้สืบสวนไม่นานนั้นซินหลู่อินก็รู้สึกกลัดกลุ้มขึ้นมา และยิ่งรู้สึกระวังตัวกับหานลี่มากยิ่งขึ้น สำหรับซินหลู่อินแล้วถึงแม้ว่าหานลี่จะช่วยเหลือตนเองไว้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหานลี่จะไม่มีจุดประสงค์อื่น แน่นอนว่านางจะต้องตื่นตัวมากกว่าเดิมและยิ่งระมัดระวังมากขึ้น ท่านอาวุโสหาน ข้าน้อยเคยรับปากกับท่านไว้ ขอแค่ท่านช่วยเหลือหลู่อิน ข้าจะนำธงอาคมและจานอาคมที่ข้าสร้างก่อนหน้านี้มาให้ท่านเลือก ครานี้ข้าน้อยนำมาด้วยสองสามชุด เช่นนั้นอาวุโสลองดูก่อนว่าพอใจหรือไม่ ในที่สุดฉีอวิ๋นเซียวก็ตื่นขึ้นจากความเพ้อฝันกลับพูดประโยคนี้ขึ้นมากับหานลี่ ทำให้หานลี่รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยและก็ดีใจมากในเวลาเดียวกัน ในที่สุดก็สามารถดึงเข้าไปในปัญหาที่กวนใจเขาที่สุดได้แล้ว และเมื่อซินหลู่อินได้ยินคำพูดนั้นก็ตกตะลึง แต่ต่อจากนั้นก็ยิ้มให้ฉีอวิ๋นเซียวด้วยความซาบซึ้ง ทำให้ฉีอวิ๋นเซียวเห็นแล้วทำได้เพียงยิ้มอย่างโง่เขลาอย่างมีความสุข เรื่องธงอาคมและจานอาคมนั้นไม่ต้องรีบร้อนหรอก ข้ามีอีกเรื่องที่ต้องการให้สหายซินช่วยเหลือ ขอแค่สามารถช่วยจัดการปัญหาเรื่องนี้ได้ก็ไม่ต้องเอ่ยเรื่องตอบแทนบุญคุณอะไรแล้ว ข้าน้อยกลับจะมอบสมุนไพรอายุแปดร้อยปีให้ต้น ให้หนึ่งต้น เพื่อใช้ปรุงยาให้ด้วย เพื่อรักษาอาการป่วยของสหายซิน ทันใดนั้นหานลี่ก็เอ่ยประโยคที่ทำให้ทั้งสองคนตกตะลึงออกมา ท่านอาวุโสยินยอมจะมอบสมุนไพรให้ ฉีอวิ๋นเซียวได้ยินคำพูดนั้น ก็ยืนขึ้นอย่างไม่รู้ตัว พลางเอ่ยถามด้วยความตกตะลึงและดีใจ เห็นได้ชัดว่าเขาในเวลานี้ ตกอยู่ใต้ความตื่นเต้นอย่างมีความหวังที่จะมีสมุนไพรมารักษาคนที่อยู่ในดวงใจของตนเอง จบตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ